เคยสงสัยไหมคะว่า ถ้าเราจัดปาร์ตี้สำหรับนักเดินทางข้ามเวลาเนี่ยจะมีใครมาบ้าง
อืม น่าคิดนะครับ
สตีเฟน ฮอว์คิงส์เขาเคยลองทำมาแล้วนะ ตอนปี สองพันเก้า คือเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมเลยค่ะ มีลูกโป่ง มีแชมเปญ
แต่มีทริคอยู่อย่างเดียว
ใช่ค่ะ คือเขาเพิ่งจะส่งคำเชิญออกไปหลังจากที่งานปาร์ตี้จบไปแล้ว
ผลลัพธ์ก็คือไม่มีใครมาเลยสักคน ซึ่งฮอว์กิงเขาก็สรุปแบบติดตลกเลยนะว่า นี่คือหลักฐานเชิงทดลองว่าการเดินทางย้อนเวลาเป็นไปไม่ได้
หรืออีกแง่หนึ่งก็คือ นักเดินทางข้ามเวลาอาจจะไม่ค่อยชอบปาร์ตี้สไตล์นักฟิสิกส์ก็ได้ ใครจะไปรู้เนอะ
<laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
แต่การทดลองขำๆนี่แหละค่ะ ที่มันจุดประกายคำถามใหญ่ ๆ ที่อยู่กับเรามาตลอด วันนี้เราเลยจะมาสำรวจเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลากันค่ะ
อืม ครับ
แต่เราจะไม่ได้มองแค่มุมวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะคะ เราจะเจาะลึกไปถึงพวกเรื่องเล่าทฤษฎีสมคบคิด และที่สำคัญเลยคือทำไมแนวคิดนี้ถึงได้ตรึงใจเราขนาดนี้ มันสะท้อนความปรารถนาอะไรที่ซ่อนอยู่ในตัวเรากันแน่
ใช่เลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการเดินทางจากสิ่งที่ฟิสิกส์บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ ไปสู่สิ่งที่จินตนาการของมนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างตรงนั้น
อืม
เราจะมาดูกันว่าทำไมเรื่องของจอห์นไทเทอร์ หรือว่าโครงการลับอย่างมอนทอกเนี่ยถึงได้น่าหลงใหลกว่าสมการของไอน์สไตน์สำหรับคนส่วนใหญ่
งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ในทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ เนี่ย แนวคิดเรื่องการเดินทางข้ามเวลามันมีที่มาที่ไปที่จับต้องได้แค่ไหนคะ หรือว่าเป็นแค่จินตนาการล้วนๆเลย
เออมันมีพื้นฐานที่จริงจังกว่าที่เราคิดนะ จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์นี่แหละครับ
อ๋อ ที่เปลี่ยนความเข้าใจเรื่องเวลาของเราไปเลย
ใช่ครับ ไอน์สไตน์บอกว่าเวลาเนี่ย ไม่ใช่แม่น้ำที่ไหลคงที่เท่ากันทั้งจักรวาล แต่มันยืดได้หดได้
ขึ้นอยู่กับความเร็วแล้วก็ความโน้มถ่วง
ถูกต้องครับ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการยืดของเวลาหรือ time dilation
อย่างพวกดาวเทียม จี พี เอส
ใช่เลย นั่นเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบมาก หรือถ้าเอาให้เห็นภาพกับคนโดยตรง ก็ต้องเป็นเรื่องของนักบินอวกาศฝาแฝดสกอตกับมาร์คเคลลี่
อ๋อ จำได้ค่ะ
ตอนที่สกอตใช้เวลา ห้าร้อยยี่สิบ วัน บนสถานีอวกาศนานาชาติที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาก พอกลับมาบนโลกปุ๊บ
เขาก็พบว่าตัวเองแก่ช้ากว่าน้องชายฝาแฝด
ใช่ครับ แก่ช้าไปประมาณ ห้า มิลลิวินาที นี่คือการเดินทางไปอนาคตที่เกิดขึ้นจริงแล้ว
โห น่าทึ่งนะ แค่ ห้า มิลลิวินาทีก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้ว แต่นั่นคือการเดินทางไปอนาคต แล้วการเดินทางย้อนอดีตล่ะคะ อันนี้ดูจะซับซ้อนกว่าเยอะเลย ในหนังเราจะเห็นเรื่องรูหนอนบ่อยมาก มันเป็นไปได้จริงไหมคะ
รูหนอน หรือชื่อทางการคือสะพานไอน์สไตน์โรเซนมันคือทางลัดตามทฤษฎีในกาลอวกาศครับ
ทางลัด
ลองนึกภาพว่ากาลอวกาศเป็นแผ่นกระดาษ การเดินทางจากจุด A ไป B คือการลากเส้นตรงไป แต่ถ้าเราพับกระดาษให้จุด A กับ B มาเจอกัน แล้วเจาะทะลุผ่าน
นั่นคือรูหนอน
ใช่ครับ มันคือทางลัดที่เชื่อมเวลาและอวกาศสองแห่งเข้าด้วยกัน
ฟังดูดีมากเลย แต่เดาว่ามันต้องมีแต่แน่ ๆ ใช่ไหมคะ มันคงไม่ง่ายขนาดนั้น
<laughs> หัวเราะเบาๆ แน่นอนครับ ปัญหาใหญ่คือรูหนอนตามทฤษฎีแล้วเนี่ย มันไม่เสถียรอย่างยิ่งเลย
ไม่เสถียรยังไงคะ
มันจะยุบตัวลงทันทีที่มีอะไรก็ตามพยายามจะเดินทางผ่านเข้าไป การจะทำให้มันเปิดค้างอยู่ได้ นักฟิสิกส์เชื่อว่าเราอาจจะต้องใช้สสารที่แปลกประหลาดมาก ที่เรียกว่าสสารผิดธรรมชาติ หรือ exotic matter
เดี๋ยวนะคะ สสารผิดธรรมชาติที่ให้พลังงานเชิงลบเนี่ยเหรอคะ ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยนะ มันคืออะไรกันแน่คะ
ก็ <laughs> เกือบจะพูดแบบนั้นได้เลยครับ มันเป็นสสารตามทฤษฎีที่ยังไม่เคยมีใครค้นพบหรือสร้างขึ้นได้จริง
อ้าวเหรอคะ
ครับ มันเหมือนเป็นส่วนผสมที่ขาดไปในสูตรอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ดังนั้นในทางปฏิบัติแล้วการสร้างรูหนอนที่เสถียรก็ยังคงอยู่ในขอบเขตของนิยายวิทยาศาสตร์ไปก่อน
โอเค งั้นสรุปได้ว่าในทางฟิสิกส์ การเดินทางย้อนเวลาอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปได้ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เงื่อนไขมันสุดขั้วจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แต่สมมุติว่าสมมุติเล่น ๆ ว่าเราทำได้จริง เราสร้าง time machine ขึ้นมาได้สำเร็จ สิ่งแรกที่เราจะเจอไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่เป็นปัญหาที่ชวนปวดหัวสุด ๆ ที่เรียกว่า paradox ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ทันทีที่เราเปิดประตูสู่อดีต เราก็กำลังเปิดประตูสู่ความย้อนแย้งทางตรรกะที่อาจจะทำลายจักรวาลได้เลย พาราด็อกซ์ที่คลาสสิกมากตัวหนึ่งก็คือ Bootstrap Paradox
อ๋อ Bootstrap Paradox ดิฉันเคยอ่านเจอในนิยายเรื่อง By His Bootstraps ของโรเบิร์ตเฮนไลน์คือทำเอาสมองพันกันไปหมดเลยค่ะ
เรื่องมันเป็นยังไงนะครับ
คือตัวละครเอกเนี่ยเขาได้รับสมุดบันทึกเล่มหนึ่งจากอนาคตของตัวเอง ในนั้นมีข้อมูลสำคัญเต็มไปหมด เขาก็ใช้ข้อมูลนั้นไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งสมุดมันเก่ามาก เขาก็เลยคัดลอกเนื้อหาทั้งหมดลงในสมุดเล่มใหม่
อืม ครับ
และพอถึงเวลาเขาก็ส่งสมุดเล่มใหม่นั่นแหละ ย้อนเวลากลับไปให้ตัวเองในอดีตคำถามก็คือ แล้วใครเป็นคนเขียนข้อมูลนี้ขึ้นมาคนแรก
นั่นแหละครับ คือประเด็น มันไม่มีจุดเริ่มต้น ข้อมูลนั้นมันเกิดขึ้นมาเองในลูปของเวลา เหมือนงูกินหางตัวเอง
จริงด้วยค่ะ
หรือในหนังเรื่อง Somewhere in Time ที่มีนาฬิกาพกเรือนหนึ่ง ถูกมอบให้ตัวเอกในอดีต แล้วตัวเอกก็นำนาฬิกาเรือนเดิมนั้นแหละ ไปมอบให้คนรักของเขาในอดีตอีกที นาฬิกามันวนอยู่ในลูป โดยไม่มีคนสร้าง และที่แปลกคือมันไม่เคยเก่าลงเลย ซึ่งมันขัดกับกฎข้อที่ สอง ของเทอร์โมไดนามิกส์
แล้วนักวิทยาศาสตร์มีทางออกให้กับปัญหาสมองระเบิดนี่ไหมคะ หรือเราก็แค่ต้องยอมรับว่าการย้อนเวลาเป็นไปไม่ได้เพราะแบบนี้
มีแนวคิดหนึ่งที่พยายามจะแก้ปัญหาเนี่ยครับ เรียกว่าหลักความสอดคล้องในตัวเองของนาวิคอฟ
ชื่อยากจังเลยค่ะ
ครับ แต่แนวคิดมันบอกแบบง่ายๆเลยว่า จักรวาลไม่อนุญาตให้เกิดพาราด็อกซ์
อ๋อ
อะไรก็ตามที่คุณพยายามจะทำเพื่อเปลี่ยนแปลงอดีต มันจะเป็นไปไม่ได้ หรือไม่ก็การกระทำของคุณนั่นแหละ คือสาเหตุที่ทำให้อดีตเป็นอย่างที่มันเป็นมาตั้งแต่แรกแล้ว
หมายความว่าเราไม่มีทางเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้เลย ทำได้แค่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมันเท่านั้นเหรอคะ
ใช่เลย ลองนึกภาพตามนะ สมมุติคุณย้อนเวลากลับไปเพื่อช่วยตัวเองตอนเด็กไม่สะดุดล้มขาหัก
ค่ะ
ตามหลักการของนาวิคอฟ ทันทีที่คุณวิ่งเข้าไปจะตะโกนเตือนตัวเองในอดีต คุณนั่นแหละอาจจะเป็นคนที่ทำให้เขาตกใจจนเสียหลักสะดุดล้มขาหักในที่สุด
อ้าว กลายเป็นว่าเราเป็นต้นเหตุซะเอง
ใช่ คุณไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ คุณทำได้แค่กลายเป็นเหตุผลที่ทำให้อดีตมันเกิดขึ้นแบบนั้น มันเป็นชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
โห ฟังดูน่าหดหู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็น่าสนใจพอวิทยาศาสตร์กับตรรกะให้คำตอบเราแบบนี้ มันเหมือนมีช่องว่างขนาดใหญ่เกิดขึ้น และช่องว่างตรงนี้แหละที่จินตนาการของมนุษย์กระโดดเข้ามาเล่นจนเกิดเป็นเรื่องเล่าและทฤษฎีสมคบคิดที่น่าทึ่งขึ้นมาเต็มไปหมด
ถูกต้องเลยครับ และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นแบบก้าวกระโดด เพราะเมื่อฟิสิกส์ให้คำตอบที่ไม่ชัดเจน คนเราก็เริ่มสร้างคำตอบของตัวเองขึ้นมา และหนึ่งในตำนานยุคใหม่ที่ดังที่สุดก็คือเรื่องของชายที่ชื่อจอห์นไทเทอร์
จอห์นไทเทอร์ ดิฉันทันยุคนั้นพอดีเลยค่ะ ช่วงปี สองพัน ที่เขาโผล่มาในเว็บบอร์ด แล้วอ้างตัวว่าเป็นทหารจากปี สองพันสามสิบหก
ใช่ ที่บอกว่าย้อนเวลากลับมาในภารกิจพิเศษ
ทุกคนตื่นเต้นกันมาก เขาโพสต์ภาพ Time Machine มีพิมพ์เขียว มีคำอธิบายทางฟิสิกส์ที่ดูน่าเชื่อถือมาก ๆ เลยค่ะตอนนั้น
สิ่งที่ทำให้เรื่องของไทเทลมันน่าทึ่งไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้าง แต่เป็นรายละเอียดที่เขาสร้างขึ้นมา มันจับกระแสความกังวลของผู้คนในยุคนั้นได้พอดีเลย ทั้งความกลัวหลังวิกฤต วาย ทู เค ความไม่ไว้วางใจในรัฐบาล
แล้วเขาก็ทำนายอนาคตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาทำนายสงครามกลางเมืองในอเมริกาปี สองพันแปด สงครามนิวเคลียร์ปี สองพันสิบห้า ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นจริง
อืม ไม่เคยเกิดขึ้น
แต่ถึงคำทำนายจะผิด เรื่องราวของเขาก็ยังเป็นตำนาน เพราะมันสะท้อนความต้องการผู้หยั่งรู้จากโลกอนาคตในยุคที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
จริงด้วยค่ะ มันเหมือนเป็นสินค้ายุคดิจิตอลเลยนะ แล้วก็มีอีกกระแสหนึ่งของเรื่องเล่าพวกนี้ที่ไม่ใช่ผู้ส่งสารจากอนาคต แต่เป็นโครงการลับของรัฐบาลที่แอบพัฒนาเทคโนโลยีนี้อยู่ อย่าง The Montauk Project นี่ก็คลาสสิกมาก
ใช่เลยครับ The Montauk Project นี่เป็นเหมือนต้นแบบของทฤษฎีสมคบคิดแนวนี้เลย เรื่องเล่าอ้างว่ามีฐานทัพลับที่ลองไอซ์แลนด์ ที่รัฐบาลแอบทดลองเรื่องการเดินทางข้ามเวลา ควบคุมจิตใจ หรือแม้กระทั่งติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว
โห ไปไกลเลยนะคะ
เรื่องราวส่วนใหญ่มาจากคำอ้างของคนที่บอกว่าความทรงจำของพวกเขาถูกลบ หรือกดทับไว้ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับความรู้สึกไร้อำนาจของคนทั่วไปที่รู้สึกว่ามีกลุ่มคนชั้นสูง ที่กุมความลับและเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเอาไว้
ซึ่งแนวคิดนี้ก็แตกหน่อออกไปอีกหลายเรื่องเลย อย่างเรื่อง Project Looking Glass ที่อ้างว่ามีอุปกรณ์ที่มองเห็นอนาคตได้
ใช่ หรือเรื่องของแอนดรูว์บาเซียโกที่อ้างว่าเคยเข้าร่วมโปรเจกต์เปกาซัสตอนเด็ก แล้วถูกส่งไปดาวอังคาร
พร้อมกับบารักโอบามาด้วยซ้ำไป
<laughs> ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ เรื่องเล่าพวกนี้มันมีแก่นร่วมกัน คือความลับที่ถูกซ่อนไว้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ชื่อ The Cube ที่ว่ากันว่าส่งต่อกันในหมู่ชนชั้นสูง เพื่อเลือกอนาคตที่ดีที่สุดให้ตัวเอง หรือเรื่องของ Chronovisor ที่อ้างว่าวาติกันสร้างเครื่องดูอดีตได้ แต่ภายหลังถูกจับได้ว่าเป็นภาพจากโปสการ์ด
ทั้งหมดนี้มันสะท้อนความเชื่อว่า ความจริงที่เราเห็นไม่ใช่ทั้งหมด มันมีเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเกมได้ซ่อนอยู่แต่เราเข้าไม่ถึง
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีเรื่องเล่าอีกประเภทที่ดิฉันว่ามันสะท้อนความปรารถนาของเราได้ชัดเจนที่สุด คือเรื่องที่เหมือนเป็นตำนานเมือง อย่างเรื่องของแอนดรูว์คาลเซนซินนักลงทุนอัจฉริยะที่ทำเงิน สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญจากทุนแค่ แปดร้อย เหรียญ
อ๋อ ที่เขาอ้างว่าเป็นคนมาจากอนาคตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องของคาวทินเซียน ซึ่งจริง ๆ แล้วมาจากสื่อแท็บลอยด์นะ มันดังระเบิดเพราะมันจี้ใจดำคนส่วนใหญ่ มันคือจินตนาการขั้นสุดยอดของการเอาชนะระบบในโลกการเงินที่ดูเหมือนจะซับซ้อนและไม่ยุติธรรม
จริงค่ะ ใครบ้างจะไม่อยากรู้ว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้นในวันพรุ่งนี้
ใช่เลย เรื่องเล่าเหล่านี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องสนุกๆ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือระบายความปรารถนา และความคับข้องใจของคนในสังคม
พอฟังแบบนี้แล้วมันชัดเจนขึ้นมากเลยนะว่า เรื่องราวพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับฟิสิกส์หรือเทคโนโลยีเลย แต่มันเกี่ยวกับคนล้วนๆคำถามสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่เราจะเดินทางข้ามเวลาได้อย่างไร แต่เป็นทำไมเราถึงอยากเดินทางข้ามเวลากันนัก
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากครับ
ในทางจิตวิทยามีคำอธิบายเรื่องนี้ไหมคะ
มีครับ แล้วมันลึกซึ้งมากนะ โดยพื้นฐานแล้วจิตวิทยาหลายแขนง ก็คือการเดินทางย้อนอดีตรูปแบบหนึ่ง เราศึกษาอดีตของคนคนหนึ่ง เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมในปัจจุบันของเขา
อืม จริงด้วย
ความปรารถนาที่จะเดินทางข้ามเวลา จริง ๆ แล้วมันเชื่อมโยงกับความต้องการพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ สองถึงสาม อย่าง
อย่างแรกที่นึกออกเลยคือ ความเสียดายหรือการอยากกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาด
ถูกต้องครับ นั่นคือแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุด เราทุกคนมีช่วงเวลาที่อยากจะย้อนกลับไปพูดหรือทำอะไรที่แตกต่างออกไป การเดินทางข้ามเวลาในจินตนาการจึงเป็นเหมือนการบำบัดตัวเองรูปแบบหนึ่ง
เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราได้สำรวจ สิ่งที่อาจจะเป็นไปได้
ใช่ และเพื่อเยียวยาความเจ็บปวดจากอดีต แต่มันยังมีอีกมิติหนึ่งที่ลึกกว่านั้น คือความต้องการที่จะทำความเข้าใจ
ทำความเข้าใจ หมายถึงเข้าใจเหตุการณ์ในอดีตเหรอคะ
เข้าใจตัวเองในปัจจุบันต่างหาก ทำไมเราถึงเป็นคนแบบนี้ ทำไมเราถึงมีความกลัวหรือความชอบแบบนี้ หลายครั้งคำตอบมันอยู่ในอดีตครับ
อ๋อ
การย้อนเวลากลับไปจึงไม่ใช่แค่การแก้ไข แต่เป็นการกลับไปเป็นผู้สังเกตการชีวิตของตัวเอง เพื่อประติดประต่อเรื่องราว และค้นหาความหมายของตัวตนที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้
น่าสนใจมากค่ะ มันเหมือนกับการที่เราอยากควบคุมเรื่องเล่าของชีวิตเราเองสินะ ซึ่งในวรรณกรรมสำหรับเด็กก็ใช้แนวคิดนี้บ่อยมากเลย การเดินทางข้ามเวลามักจะเป็นบททดสอบเพื่อให้ตัวละครเติบโต
ใช่เลยครับ ในหนังสือเด็ก การเดินทางข้ามเวลาคือเวทีให้ตัวละครได้พิสูจน์ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการย้อนไปช่วยครอบครัว หรือการค้นพบความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิด
มันคือการเดินทางจากปัจจุบันที่ไม่แน่นอน
ไปสู่อดีตที่มีความลับซ่อนอยู่ เพื่อที่จะกลับมาสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม มันเป็นโครงสร้างเรื่องเล่าของการก้าวข้ามวัยที่ทรงพลังมาก
วันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากเลยนะ จากการทดลองของสตีเฟนฮอว์กิงมาสู่สมการของไอน์สไตน์ทะลุผ่านพาราด็อกซ์ที่ชวนปวดหัว ไปสำรวจโลกแห่งจินตนาการของทฤษฎีสมคบคิด แล้วก็วกกลับมาที่ใจกลางของความเป็นมนุษย์
จะเห็นว่าสุดท้ายแล้ว การเดินทางข้ามเวลาก็เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนตัวเราเองนะครับ มันสะท้อนทั้งความอยากรู้อยากเห็นในเชิงวิทยาศาสตร์ ความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้ และความหวังลึกๆ ที่อยากจะเข้าใจและควบคุมชีวิตของตัวเอง
อืม ค่ะ
บางที ถ้าวันหนึ่งมนุษย์เดินทางข้ามเวลาได้จริง ๆ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดอาจจะไม่ใช่เส้นเวลาในประวัติศาสตร์ แต่อาจจะเป็นความเข้าใจที่เรามีต่อความหมายของคำว่าปัจจุบัน และคุณค่าของช่วงเวลาที่เรากำลังมีชีวิตอยู่นี้แหละครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะว่า ถ้ามีโอกาสได้ย้อนเวลากลับไปเพียงครั้งเดียว ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่เพื่อทำความเข้าใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองให้กระจ่างขึ้น จะเลือกกลับไปในช่วงเวลาไหนของชีวิตคะ แล้วสิ่งที่หวังว่าจะได้เรียนรู้จากการกลับไปครั้งนั้น คืออะไร
กดไลค์และ Subscribe เพื่อวิดีโอดีๆเพิ่มเติม